ไม่โกหกตัวเองไม่โกหกชาวโลกครูถึงได้ร่ำรวยถึงขนาดนี้ครูถึงมีอยู่มีกินครูถึงเป็นคนที่เป็นที่รักครูเชื่อแบบนั้นเพราะครูไม่หลอกลวงคนครูจะไม่ใช่แบบว่า มึงบอกต่อหน้ามึงก็ใช้ลับหลังมึงก็ไม่ใช้แบรนด์เนมลับหลังมึงก็ไม่ใช้นู่นนี่ไม่ค่ะไม่ใช่ครูแน่นอน
นี่ก็แบรนด์เนมเหมือนกันนะ
นะคะแบรนด์เนมเหมือนกันแบรนด์นพเก้าไทยแลนด์นะคะ
นี่ ยังไง นะฮะ
ครูใช้หมดทุกอย่างค่ะแล้วใช้จริงบางคนบอกแล้วมึงจะเชื่อได้ยังไงว่ามันกินชาจริงคุณคะครูกินมา7 ปีแล้วค่ะตั้งแต่ต้มกินเองยันทำเป็นซองชาไม่มีอย.
มีจริง มีคนสงสัยจริงๆนะ
มีจะเชื่อมันได้ยังไง
เฮ้ย มันเป็นเจ้าของแบรนด์จริงมันกินสินค้ามันใช่สินค้าจริงหรือเปล่าเอาเป็นว่า จริง
ดูหนังหน้าดีกว่าเนาะ
จริง
ดูหนังหน้าของเราดีกว่าไม่ศัลยกรรมนะคะดูหนังหน้าพวกเราเราไม่ศัลยกรรมแต่ไปดูเมื่อ7
นะครับ เออ
ปี3ปี4 ปีจนมาถึงตอนนี้นะคะว่าเราเปลี่ยนกันขนาดไหนระดับไหนเราไม่กินอาหารเสริมใดๆทั้งสิ้นนะคะเราไม่กินอาหารเสริมใดๆทั้งสิ้นเราไม่ทำอย่างอื่นเราไม่ไปฉีดสีตีเป่าเราไม่ได้ไปทำขาวเราไม่ได้ทำอะไรเราไปแว็กขนอย่างเดียวนะคะเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะที่แว็กหน้าผากเห็นไหมคะเขาบอกว่าแว็กขนแล้วหน้าผากมันจะกว้างนะคะก็ทำแค่นั้นจริงๆนะคะแล้วก็ไปทำคิ้วนะคะไปสัก
ครับ อืม ครับ